เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่งานผมเสร็จสมบูรณ์นะเรื่องอาคารเรื่องทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์เนี่ย ผมจะมาเปิดเผยความลับของผม จริงๆแล้ว ส่วนหนึ่งที่ผมซื้อแบงก์เก่ากระเพาะปลาวัตถุโบราณเนี่ยจริงๆแล้วผมยังมีการทำสาขาอยู่พี่ไปขายอาจจะหลายๆที่แล้วไปเจอร้านของผมนะแต่ว่าโดยที่พี่ๆไม่รู้จักว่าเป็นร้านของผมนะเดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะให้พวก พี่ๆปันพี่ๆพัมไปพาสำรวจพาทัวร์กันนะครับว่าแต่ละสาขาใครเคยเอาไปขายบ้างโดนกดราคาบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะไป ตรวจนะไปตรวจกันนะครับนะครับเดี๋ยวรอให้โกดังพจน์ท่าพระจันทร์ FC เสร็จก่อนนะครับเนาะอนาคตเพื่อนๆไป มีวัตถุโบราณไปขายมีพระมีอะไรก็สามารถที่จะติดต่อได้เหมือนกันนะอีกหนึ่งช่องทางเพราะว่าผมเองในอนาคตก็ต้องนะให้ลูกๆช่วยๆกันทำนี่แหละนะครับเนาะผมเองตอนนี้ก็ทำงานตรงนี้ได้อยู่เต็มที่นะครับก็ยังทำเต็มที่อยู่นะครับ แต่ก็วางแผนในอนาคต10 ปีข้างหน้านะครับว่าเราจะวางโปรแกรมในการทำงานยังไงต่อไปได้นะครับก็ นะ ว่ากันเข้าไปนะ